มารับชมเกมครับศูนย์ศูนย์โดยแจ็คปัตโท ปั๊บเข้าไปลูกนี้โอ้ยเปิดสบายเยอะ เตะไกลครับโอ้ยเรียบร้อยดี ลงเน็ตครับวันนี้มีนักเตะหน้ารอมาครับเสิร์ฟครับ หนึ่งศูนย์ครับโอ้โหวางมือปักเข้าไป เยอะ ถึงออยแล้วเอาละครับเข้าจุดหรือเปล่า ของเบาๆเรียบร้อย ไม่ ตักโอ้โห แพ้ดูครับแพ้ดูภาคภาษาอีสานนะ แพ้ดูครับมือ เอาแจ็คที่ได้เสิร์ฟเสิร์ฟมาลูกนี้ป้าโทเปิดหนึ่งโยกมาสิยังตีเนาะสิยังตีเนาะโอ้ยังอยู่ยังอยู่
ขามขามจะยกเด้
โยกมาตึก
หมดแล้ว มันเบิดแล้วเบิดแล้ว มันถัดบอกพี่ติ๊กไปลูกหนึ่ง
โอเคครับเดี๋ยวรอดูเซตตัดสินโอ้ไม่ใช่นี่ ไม่เตะข้ามซะแล้ว บอลเสิร์ฟมาตรงนี้โอ้แปรมาโอ้ลงหลังเส้นวะโอ้ลงในเส้นลงในเส้น ปาดโถเสิร์ฟไหม เดี๋ยวอ่อนๆเล่าเสิร์ฟดีครับวะสองต่อสามครับ ปักไปลูกนี้เจ้าแจ็คโอ้ล้ำซะแล้วยังอยู่เตะโอ้ย ยืนไว้ยืนเยี่ยวเฉยๆนะไม่ใช่ <laughs> มาดูครับแจ็คจ่อแจ็คปอ ปาดมาลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยดี สามต่อสี่ ดูนักสืบหน้าหยกของเรา ปักเข้าไปลูกนี้ออกโอ้ยวีดแอลลังควงลังควง อ่าต่อสองครับ มาดูแจ็ค ร้อยแรงมาของเราปักเข้าไปลูกนี้เข้าตัวยังอยู่ หล่นมานิ่มๆเยอะปักเข้าไปเรียบร้อย โอ้โหต้องบอกว่าดูเดือดเพชรมัน แจ็คดู ดูเดือดมากครับต้องบอกว่าอย่างนั้น เจ้าแจ็คจะได้เสิร์ฟอีกครั้งปัดมาลูกนี้โอ้ยใครจะรับกับใครจะรับ ใครจะรับกับใครจะรับ ปาดอีกทีลูกนี้โอ้ย ปาดเถอะดูรอยยิ้ม ดูรอยยิ้มของเจ้าแจ็คนะครับโอ้ย ยังอยู่ว่างั้น ไปครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ ปัดเข้าไปลูกนี้เปิดหนึ่งเยอะซันแบ็ก
ไปกันต่อ
จะเหลือเลยฮะจะเหลือเลย
ยังอยู่
มาดูเจ้าบอลเสิร์ฟหนักๆนวงๆสักที ปักเข้าไปลูกนี้ยก สองเอ้ยโอ้เจ้ายังอยู่ยังอยู่โอ้โหล้มตัวลูกนี้โอ้โหไม่ทำให้ผิดหวังอะไม่ทำให้ผิดหวังอะ โอ้โหหน้าแกแบบ ยอมแล้วอะ อ่าต่อแปด ปักเข้าไปยอดมาเจ้าการโอ้ยแตกหนึ่ง ยังอยู่เปิดมาเลยโรยเจ้าอ้อยแตกหรือเปล่าไม่แตกอะ เยอะเข้าจุดตะเรือเลยฮะ จะเหลือเลยฮะซันแบ็กเน้นๆลูกนี้ อะไรครับ หกต่อแปด เสิร์ฟมาข้ามเขียวลูกนี้มาเยอะหมุงเล่นทางเบาๆเจ้าอ้อยยังอยู่โยกมาซันแบ็กจะเหลือเลยฮะ ฝั่งนู้นไม่พูดไม่จาซะแล้ว เจ้าแจ็คเงียบไปเลยฮะ ต่อไปปัก โยกมา เต็มรอบหรือเปล่าโอ้ยครึ่งรอบเบาๆครับโอ้โหน่าจะออยเหลือไปเลยฮะ เก้าหกป่ะ เก้าเจ็ดบ่ อ่า เรียบร้อยฮะสิบต่อเจ็ด สิบต่อเจ็ดครับเจ้าแจ็คไปต่อ ปักเข้าไปลูกนี้ ยังอยู่โอ้ยไม่เอาซะแล้วต่อแต้มซะแล้ว สิบเอ็ดเจ็ดฮะ ปักเข้าไปลูกนี้โอ้โห มีรอยยิ้มให้เห็นเบาๆฮะ มีรอยยิ้มให้เห็นเบาๆฮะ โอ้โห มีรอยยิ้มให้เห็นเบาๆฮะ สามเจ็ดฮะมีรอยยิ้มให้เห็นเบาๆฮะ โอ้ยยังอยู่ฮะ โอ้โหเรียบร้อยดี แปดสามครับ แปดสิบสาม ปักเข้าไป ออกครับ สิบสี่ต่อแปดครับ ต้องลุ้นเทียแต้มสูสีแล้วยังยังอยู่ยังอยู่ สี่ปาลูกนี้โอ้ยออกฮะ โอ้ยยุ่งกัด สิบห้าต่อแปดฮะ ไปกันต่อปั๊บเข้าไปโอ้ย เรียกว่าไม่ถูกเน็ตเลยฮะ เก้าสิบห้า เก้าต่อสิบห้ามาดูวงเสิร์ฟของ ปักลูกนี้ปักโอ้ยังอยู่เยอะมามองเบาๆเรียบร้อยดี เท่าไหร่ล่ะ ลงเหรอ ปักเข้าไป เรียบร้อยหรือเปล่าเล่นเองยกมาสั้นแม่งโอ้โหไม่ข้ามฮะ สิบเจ็ดต่อเก้าครับ โอ้โหแต้มแบบ เบียดกันสุดๆฮะ <laughs> ปักเข้าไปลูกนี้เขาออยจะแก้สถานการณ์ได้หรือเปล่าเอ้ยติดบล็อกอีกโอ้ย โอ้ยถึงกันขวัญเสียแล้วฮะ โอ้ยเกาหัวแล้วสันซิวต้องเข้าแล้วฮะ เอาละเปิดสวยเยอะไม่ยกซะแล้วโอ้โหไม่ทันแจ็คแน่นอนลูกนี้ โอ้ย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 เจ้าออยไม่ไหวซะแล้ว หน้าตายอมหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ยอมนะโอ้โหปานมาโอ้ยังอยู่ โอ้ยนอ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  เปิดนะครับยกมา เต้งโอ้โหสุดยอดฮะ เท่าไหร่ล่ะ สิบยี่สิบ ปักเข้าไป อ่าสิบเอ็ดยี่สิบ รอดูฝั่งนี้เสิร์ฟอย่างเดียวฮะ ปาดยุ่งมาหลายเถอะ เอ็ดแล้วปั่นมาเก็บสวยๆฮะเยอะเต็มล้อหรือเปล่ายังอยู่หรือเปล่าเจ้าเอ้ยโอ้ย ลูกที่สองมาแล้วฮะ match point ครั้งที่สองยังไม่เกมฮะ ดู match point ครั้งที่สามฮะ ปั๊บเข้าไปโอ้ยเรียบร้อยดี เกมฮะผมเนี่ยตัดคลิปแต่ผลเพียงเท่านี้สวีดัสสวัสดีครับ